จังหวัดนครปฐมเป็นอู่อารยธรรมสำคัญที่ตั้งของพระประถมเจดีย์ซึ่งนับเป็นร่องรอยของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดียเข้ามาในประเทศไทยยุคแรกๆ ปัจจุบันมีแหล่งท่องเที่ยวที่พาย้อนไปได้หลายยุคสมัยให้ไปชมกัน เริ่มกันที่วัดไร่ขิง ไปนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง ชมภาพจิตรกรรมภายในพระอุโบสถ ภาพเรื่องราวพุทธประวัติที่ศาลาจตุรมุข ส่วนที่มณฑปกลางสระน้ำประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง พระราชวังสนามจันทร์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น อาคารและสิ่งก่อสร้างล้วนมีความงดงาม ไปชมพระตำหนักต่างๆ เช่น พระตำหนักชาลีมงคลอาจ พระตำหนักมารีราชรัตน์บัลลังก์ ต่อด้วยสวนสามพราน ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่งดงามของไทย ในบรรยากาศสวนอันร่มรื่น ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน และมีกิจกรรมสนุกๆ เช่น นั่งเรือไปเก็บผักผลไม้ออร์แกนิก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญท่านมาเที่ยวจังหวัดนครปฐมที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมาย และไม่ไกลจากกรุงเทพครับ